ผมมอบความรู้ให้เพื่อนๆนะฮะคลิปทุกคลิปเนี่ยฮะผมมอบความรู้ให้เพื่อนๆเลยนะครับผมนะฮะ ถ่ายทอดการประกอบ power amp นะฮะเอาไว้ให้เพื่อนๆรุ่นหลังถ้าชอบก็ ถ้าต้องการดูคลิปเต็มๆเต็มๆก็แนะนำเข้าไปอยู่ครับผมนะ สายทานซาว channel YouTube ครับผมนะบอกตรงๆเลยว่า คลิปมันจะยาวนะครับเพื่อนๆ คลิปมันจะยาวก็ บอกเพื่อนๆได้ดีกว่าครับผมได้อรรถรสในการรับชมที่ชอบนะฮะเพื่อนๆที่ชอบคลิปยาวๆนะครับผม อธิบายในการประกอบ power amp แบบ ดูแบบยาวๆแล้วให้เข้าใจแบบง่ายๆอะไรประมาณนี้ครับผม ผมก็อธิบายตั้งแต่ในการต่อ Class D นะฮะเพื่อนๆเพื่อนๆที่ชอบ Class D นะฮะ Class D 5,000 วัตต์ switching 10,000 วัตต์อะไรประมาณนี้ครับผม ผมก็มีคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันเหมือนกันครับผมใน สายทานซาว channel YouTube ครับผม ลองเข้าไปชมกันได้ครับผมเพื่อแรงกำลังใจก็กดติดตามในช่องผมได้เหมือนกันครับผมนะ ก็มีมากมาย 200-300 กว่าคลิปนะฮะ ดูจนตาแฉะนะบอกในการประกอบ power amp ครับผม ตั้งแต่ power amp ตัวเล็กๆนี่แหละครับผม 400-500 การโม power mix การโม power amp นะการประกอบ amp bridge การประกอบ power amp AB การประกอบ Class D นะฮะ อยู่ในช่องผมนี่ โอ้จนดูจน เพื่อนๆน่าจะ ถ้าชอบก็ตาแฉะนั่นแหละครับผมนะฮะบอกตรงๆแล้วว่าแต่ได้ความรู้แน่นอนครับผมเพื่อนๆครับผมผมแนะนำเลยครับผม ลองเข้าไปดูได้นะครับผมสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่ชอบงาน อิเล็กทรอนิกส์ในการประกอบ power amp นะฮะเพื่อนๆ เข้าไปติดตามหรือดูได้ครับผม นะฮะ มี heatsink ให้เพื่อนๆตั้งแต่3นิ้ว3คูณ6นิ้วนะฮะ 1,200 วัตต์ นะฮะ 1,200 วัตต์ก็มีครับผมนะ power amp 1,200 วัตต์ 2,000 วัตต์ 3,000 วัตต์ 5,000 วัตต์นั่นแหละครับผมมีให้เพื่อนๆได้รับชมกันอยู่ครับผม สำหรับตัวนี้นะครับผมเพื่อนๆก็น่าจะอย่างเอ๊ะมันทำอะไรเนี่ยตัวนี้ <laughs> เป็นการ์ดเสียงนะครับผมเพื่อนๆครับผมเป็นการ์ดเสียง V8 S Lite ที่ผมใช้อยู่นี่นะครับผม ที่ถ่ายทอดเสียงให้เพื่อนๆฟังแล้ว สนุกสนุกหรือไม่สนุกเพื่อนๆก็คิดเอาเองครับผมว่าเพราะหรือไม่เพราะก็ลองฟังดูนะครับผมสำหรับการ์ดเสียง V8 S Lite ครับผมเพื่อนๆครับผมนะ ตัวนี้ราคาไม่แพงครับผมช่วงนี้ 299 บาทแล้วนะครับผมกระชับราคาขึ้นมากระโดดขึ้นเป็น 299 บาทแล้วนะครับผมเพื่อนๆครับผมนะ น่าจะกระโดดขึ้น 300 กว่านู่นแหละครับผมว่านะ แต่ก่อนนี้ก็ 198 บาทนะ แต่ตอนนี้กระโดดขึ้นมา 299 บาทแล้วนะครับผมอุปกรณ์มีให้ก่อน มีสาย USB นะที่ชาร์จเนี่ยหนึ่งเส้นครับผมเพื่อนๆมีสายชาร์จหนึ่งเส้น มีสายสัญญาณเนี่ยฮะสีขาวๆเนี่ยครับผมไลน์หนึ่งไลน์สองสองเส้นครับผมนะฮะ นั่นแหละครับผมแล้วก็อุปกรณ์ตัวนี้ครับผมนะ การ์ดเสียง V8 S Lite ครับผม ให้ในกล่องก็มีประมาณนี้ครับผม 299 บาท แต่คุณภาพเสียงดีแน่นอนครับผมเพื่อนๆครับ เดี๋ยวนะลูกเล่นมันก็ เล่นได้ครับผม เดี๋ยว มันก็เล่นได้ครับผม นี่มีให้กด นะ หรือเพื่อนๆต้องการเสียง อย่างอื่นครับผมแล้วก็กดเล่นได้ครับผมนี่กดลงไปหนึ่งครั้งครับผม
Female voice.
นะครับแล้วก็เป็นเสียงอื่นนะครับผม มันก็เป็นเสียงอื่นนะครับเพื่อนๆค่ะ แล้วก็เสียงเจ๊เจ๋วนะครับเพื่อนๆ มันก็ปรับให้เราเองนะครับนะฮะแล้วก็พูดไปตามสบายของเรานี่แหละครับผมแต่มันจะเสียงเจ้าๆให้เรานะครับผมเพื่อนๆแต่สมัยก่อนที่เราทำคลิปต้องการทำเสียงอื่นก็ต้องไปแปลงไฟล์นะครับผมใช้ โปรแกรมแปลงไฟล์เสียงถึงจะเป็นอย่างนี้นะครับผมหรือต้องการแปลงไฟล์ในโทรศัพท์นะฮะใช้แอปแปลงไฟล์เสียง นะในโทรศัพท์แล้วเราก็ทำการแปลงแล้วถึงมาทำคลิปให้เพื่อนๆอีกต่อแล้วต่ออีกตัดแล้วตัดอีกแต่งแล้วแต่งอีกนะฮะถึงจะ ได้คลิปหนึ่งตัวนะแต่ตัวนี้เป็นการเสียง V8 S Lite นะครับผมมีเสียงให้ด้วยกันทั้งหมด 4 เสียงนะครับผมมีเสียงแรกนะครับผม ลองกดดูอีกเสียงต่อไปเป็นเช่นไรนะครับผม
Male voice.
ส่วนตัวนี้นะครับผมก็เป็นเสียงใหญ่ขึ้นมานะครับผมนะฮะอาจจะเป็นเสียงหล่อๆนิดนึงอ๋อ เป็นไงบ้างจ้าสาวๆสวยๆทั้งหลาย ได้ยินเสียงแบบนี้เป็นไงบ้าง น่าฟังกันหรือเปล่าเนี่ยแหละพูดไปแล้วก็เสียงมันก็จะปรับให้เราแบบนี้เองนะครับผม นะปกติเราพูดแบบใดเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนอย่างนี้นะครับผมนะ ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ดัดไม่ต้องดัดเสียงครับผมธรรมดาพูดไปธรรมดาเลยนะแต่สาวการ์ดเสียง V8S Live มันก็จะทำเสียงให้เรานะเพื่อนๆครับผม ลองดูไป เสียงต่อไปครับผมว่ามันจะเป็นเสียงแบบไหนนะเพื่อนๆครับผมหนุกนานไหมลองดูครับผมกดหนึ่งครั้ง
Children's voice.
เสียงนี้ก็เป็นเสียงแบบเจ๋วๆนะครับผมนะเสียงเจ้า ขึ้นมานะครับผมเสียงใสๆนะ เห็นไหมครับผมเสียงใสๆมันก็จะปรับให้เรานะครับเสียงใสๆนะ ปกติมันพูดธรรมดาธรรมดา นะจ๊ะจ๊ะนะจ๊ะ พูดธรรมดาธรรมดามันก็จะปรับเสียงให้เราเองนะจ๊ะเพื่อนๆค่ะ นักเรียนจ้า นะเป็นยังไงครับ ผู้หญิงพูดก็จะอาจจะสวย พูดเสียงพูดก็อาจจะ เสียง หวานๆอะไรประมาณนี้นะเนี่ย เสียงนี้ก็ บางท่านบางคนอาจจะชอบ นะเพื่อนๆอาจจะชอบเราเห็นหลายคลิปอยู่นะที่เสียงเจ้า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 แบบนี้นะ นะเป็นไงครับผมเพื่อนๆลูกเล่นก็ น่าเล่นอยู่นะเพื่อนๆนะ ในราคาเพียง 299 บาท สำหรับการ์ดเสียง V8S Live เรามีช่องสองช่องแล้วก็ไลฟ์พร้อมกันสองช่องเลยนะเพื่อนๆ เครื่องหนึ่งก็เปิดโทรศัพท์เปิดเพลงนะ อีกสองเครื่องแล้วก็ไลฟ์ช่อง ของเรานะ ไลฟ์สองช่องพร้อมกันนะดีผมว่านะเพื่อนๆ ถ้าเราขายของนะฮะ เราก็ไลฟ์พร้อมกันสองช่องเลยนะฮะ เราก็จะสะดวกขึ้นมานะเพื่อนๆสำหรับผมเนี่ยมีโทรศัพท์มันไม่ว่างครับผม โทรศัพท์มัน ไม่โอเคนะฮะ อีกเครื่องหนึ่งก็เปิดเพลงนะเครื่องหนึ่งก็ไลฟ์นะเครื่องหนึ่งก็ถ่ายทอดสัญญาณ Wi-Fi นะ ใช้ด้วยกันทั้งหมด3เครื่องเหมือนกันนะเพื่อนๆ ลองกดอีกครั้งนะที่เดิมนะครับเสียงมันจะเป็นเช่นไร นะ
Monster Tone.
แต่ก็กดมาแล้วนะครับผมเสียงก่อน โอ้ยกดเสียงใหญ่ขึ้นมาหน่อยดึงในสไตล์คนใหญ่ๆเสียงยักษ์นะ แต่พูดธรรมดามันก็จะตัดเสียงของเราแบบนี้นะครับผมนะเพื่อนๆสำหรับการ์ดเสียง V8S Live การ์ดเสียง V8S Live
เดี๋ยวเป็นไงครับผม <laughs> เสียงน่าจะ ไม่โอเท่าไหร่นะครับผมนะ เสียงปกติเราดีกว่านะเพื่อนๆครับผมนะ สิ่งนี้ก็คือการแต่งเสียงมาแล้วนะครับผมโดยการใช้การ์ดเสียง V8 นะฮะ ถ้าเราชอบแล้วก็ ปรับอย่างนั้นแหละครับผมนะ ตัวนี้นะเป็นเอฟเฟกต์ครับผมตัวใหญ่ๆเนี่ยเพื่อนๆถ้าต้องการเอฟเฟกต์ใหม่แล้วก็เปิดขึ้น มันก็จะก้องขึ้นนะเพื่อนๆนี่ มันก็จะก้องก้องก้องขึ้นมาหน่อยหนึ่งมีนิติเสียงมีหางเสียงซิบซิบให้เราฟัง นะฮะถ้าเราไม่ เพิ่มเอฟเฟกต์มันก็จะแห้งๆเหมือนกับ มะนาวไม่มีน้ำนะเพื่อนๆครับผมนะ แต่ถ้าเรา กด เอฟเฟกต์ใหม่มันก็จะมีนิติขึ้นมานะฮะฟังแล้วก็ ให้มีนิติเสียงมันก็น่าฟังนะเพื่อนๆครับผมนะ ราคาตัวนี้ ฟังนะเพื่อนๆครับผมนะ ราคาตัวนี้ นะครับ299 บาทโอ้โหจามครับผม แป๊บหนึ่งครับผม299 บาทครับผมนะ โอ้โหจามครับผม ไม่รู้ คัดจมูกครับผมนะอากาศมันเปลี่ยนแปลงครับผมเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็เย็นนะ เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวจะหนาวตอนเช้าเย็นครับผมนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับผม โอ้โหผมจามครับผม ผมจามมันขอไปนะครับเพื่อนๆครับผมนะฮะโอ้โห รู้สึกคัดจมูกครับเพื่อนๆครับผม <laughs> ตอนกลางวันมันร้อนนะเพื่อนๆครับผมนะแล้วก็มาถูกอากาศเย็นพัดลมอีก อาบน้ำก็บ่อย มันร้อนนะ มันก็เลยทำให้คัดจมูกนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ ขออภัยครับผมนะฮะ ผมยังว่าอยู่เอ๊ะเป็นแปลกอยู่นะฮะร่างกายของ มนุษย์เรานะฮะ ถูกความเย็นถูกความร้อน เปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันก็ ปรับไม่ได้นะครับผม สวัสดีนะครับผมเพื่อนๆครับผมที่เข้ามาใหม่นะครับผมขอขอบคุณมากนะครับผมที่เพื่อนๆให้แรงกำลังใจนะครับผมในการเข้ามารับชมในการไลฟ์ ในการรีวิวสินค้านะครับผมนะผมเพื่อนๆครับ เมื่อวานนี้ เมื่อคืนไลฟ์เมื่อคืนนี้ก็625ท่านนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผมที่ให้แรงกำลังใจในการรับชมนะฮะเพื่อนๆครับผม